ไตรมาสสองจะเกิดภาวะ bear market rally ด้วยเม็ดเงินขนาดนี้ต้องใช้เวลา สี่ ปีในการทำตลาดทุนตอนนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ระหว่างสภาพคล่องนะครับกับภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงที่ยังไม่มีสัญญาฟื้นตัวมากครับ
ปรากฏการณ์ของวิกฤตโควิด สิบเก้า กำลังสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจทั่วโลกครับ ส่งผลให้หลายประเทศเองต้องงัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกันออกมา โดยเฉพาะมาตรการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบ เป็นที่มาของคำถามครับว่าตอนนี้เองเงินกำลังจะท่วมโลกอีกครั้งหรือไม่ และเงินเหล่านี้จะไปกองอยู่ในสินทรัพย์ใดบ้าง วันนี้เราจะไปหาคำตอบกับดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล กูรูด้าน Fund Flow ของเมืองไทย รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
จะสังเกตนะครับว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ยธนาคารกลางและรัฐบาลกลางแต่ละประเทศเนี่ย
ครับ
ได้อัดฉีดเม็ดเงินมาเนี่ยผมเข้าใจว่าร่วมๆประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านล้านเหรียญนะครับ
ครับ
ตัวเฟดเองเนี่ยงบดุลของเขาเนี่ยก็ขึ้นมาเกือบเกือบเอ่อสามล้านเหรียญนะครับ
ครับ
สามล้านล้านเหรียญนะครับซึ่งตรงนี้นี่เองเนี่ยนะครับก็ทำให้ตัวหุ้นอเมริกาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
จะสังเกตนะครับว่ารอบนี้เนี่ยหุ้นทั่วโลกปรับตัวขึ้นในระดับใกล้เคียงกัน
อืม
ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับวิกฤตสมัย Hamburger Crisis นะครับเมื่อปี
อืม
สองพันแปด เนี่ยนะครับ
ครับ
ด้วยเม็ดเงินขนาดนี้ต้องใช้เวลา สี่ ปีในการทำแต่นี่คือใช้เวลาไม่ถึง
อืม ครับ
สี่ เดือนในการทำนะครับ
อืม อืม
จะสังเกตนะครับว่าเม็ดเงินต่างๆเนี่ยนะครับนอกจากทำ QE แล้วเนี่ยเป็นเม็ดเงินที่เข้าไปช่วย Real Sector ด้วยฉะนั้นเนี่ยถ้าดูการเม็ดเงินต่างๆเนี่ยนะครับจะสังเกตนะครับว่าภายนอกสภาพคล่องเยอะนะครับภายใน
ครับ อืม
สภาพคล่องก็เยอะ
อืม
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอ่อมันจะมีเม็ดเงินอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า Carry Trade นะครับ Carry Trade ก็คือว่าเอ่อเม็ดเงินตรงนี้จะไหลเงินจากประเทศที่มีอัตราผลตอบแทนต่ำไปสู่ประเทศที่ผลตอบแทนสูง
ครับ สูงครับ
นะครับถ้าดูจาก Real Bond Yield ของเรา Real Bond Yield ก็คือเอ่อตัวอัตราผลตอบตอบตอบแทนพันธบัตรสิบปีลบด้วยเงินเฟ้อ
อืม ครับ
นะครับ Real Bond Yield ของเราเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ Real Bond Yield ของสหรัฐเนี่ย
อืม
นะครับต่างกันประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูงสุดในรอบเกือบสิบปีเลย
โอ้โฮครับ
ฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมว่าเม็ดเงินก้อนนี้เขาเรียกว่า Carry Trade เข้ามานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจึงทำให้ค่าเงินบาทแข็งขึ้นมา
อืม อย่างนี้มันเป็นการสะท้อนว่า เอ่อ สภาพคล่องที่มันไหลเข้ามานี่อาจจะเป็นแค่ hot money ระยะสั้นๆไหมครับดร.
ครับดูจากการที่เขาซื้อพันธบัตรนะครับ
ครับ
พันธบัตรเนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
ซื้อพันธบัตร สามหมื่น ล้านนะครับมากกว่าครึ่งเป็นพันธบัตรระยะสั้น
ครับ ครับ
นะครับส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดเป็นการซื้อพันธบัตรระยะสั้นก็เป็นการบ่งบอกนะครับว่า
ครับ
อาจจะเข้ามาเรื่องเก็งกำไรค่าเงินส่วนหนึ่งด้วย เมื่อก่อนเนี่ยเขาซื้อสัปดาห์หนึ่งประมาณสักร่วมๆหกแสน เจ็ดแสนล้านเหรียญนะครับปัจจุบันซื้อสัปดาห์หนึ่งเนี่ยประมาณ
ครับ
สามสี่ พันล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าซื้อหายลดลงไปเยอะนะครับ
ครับครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือนักลงทุนต้องจับตาดูนะครับว่าถ้าเฟดนะครับซื้อลดลงหรือหยุดการซื้อนะครับเพราะว่าเฟดเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยเขาก็มีเรื่องเกี่ยวกับมี target ของเขาอะนะครับว่าถึงแม้เป็น
ครับ
unlimited QE แต่เขาก็ดู
ครับ
bond yield ด้วย
ครับ
ดูเรื่องเศรษฐกิจด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตอนที่ว่าประมาณปี สองพันสิบสาม เนี่ย
ครับ
ตอนที่เบนเบอร์นันเก้เนี่ยเขาซื้อสินทรัพย์ QE แบบไม่จำกัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็มาทำ tapering นะครับช่วงนั้นตลาดหุ้นก็ตกใจปรับตัวลงลดลงลดลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าดูจาก
อืม
earning yield gap นะครับ earning yield gap คือส่วนกลับของ พี อี นะครับส่วนกลับของ
ครับ
พี อี เนี่ยลบด้วยเอ่อ ten year government bond yield เนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเกือบต่ำสุดในรอบหลายๆปีแล้ว นั่นหมายความว่าตลาดทุนเนี่ยนะครับถ้า อี พี เอส ไม่เติบโตไปกว่านี้นะครับหมายความว่าเริ่มแพงนะครับจะสังเกตนะครับว่าตัว
ครับ
พี อี ของปีนี้อยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เท่า
อืม
นะครับหมายความว่านักลงทุนเริ่ม pricing การเติบโตปีหน้านะครับซึ่งปีหน้าเนี่ย
ครับ
ก็มีอะไรที่ไม่แน่นอนเพราะปีนี้ยังไม่เห็นสัญญาณโควิดจะหยุดจริงๆเลยนะครับ
อืม
ของไทยอาจจะหยุดนะครับแต่ทั่วโลกนะครับ
ครับ
อเมริกาบราซิลเองเนี่ย
อา
ก็ยังไม่มีสัญญาณหยุดนะครับ
อาครับ
ถ้า expectation เนี่ยนะครับ
ครับ
ถดถอยลง
อือฮึครับ
นะครับ ก็หมายความว่าตลาดทุนก็อาจจะถดถอยลงได้ไตรมาสสองจะเกิดภาวะ bear market rally นะครับก็คือมันก็ขึ้นมา สามถึงสี่ร้อย จุดนะครับ
ครับ
bear market rally นะครับก็คือเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดทุนในตลาดหมี
ครับ
นะครับในตลาดหมีหมายความว่า
อืม
ตัว fundamental ตัวปัจจัยพื้นฐาน อี พี เอส เนี่ยยังเติบโตไม่ทันแต่สภาพคล่องเป็นตัวผลักดันนะครับของตลาดทุนขึ้นมานะครับไตรมาสสามเป็นเป็นภาพที่นักลงทุนอาจจะต้องมานั่งศึกษาดูจริงๆว่าหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับเอ่อเป็นบริษัทไหนเป็นของจริงบ้างนะครับบางบริษัทไหนเป็นของปลอมบ้างนะครับนิวโลผมคิดว่าไม่นะครับแต่ว่าจะผันผวนนะครับจะผันผวนนะครับผมคิดว่าคำตอบที่สำคัญเนี่ยขึ้นอยู่กับมุมมองของเฟด
อืม อาครับ ครับ
นะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะครับอันที่สามเนี่ยขึ้นอยู่กับผลการดำเนินไตรมาสสองนะครับที่จะประกาศออกมาในช่วงมาสักกรกฎาคมสิงหา
อืม ครับ
นะครับช่วงนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ก็จะมาปรับกันอีกทีนะครับว่าตัว earning yield gap เป็นยังไงนะครับ
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าตลาดทุนทั่วโลกคงผันผวนในช่วงประมาณสักไตรมาสสามนะครับ
ไตรมาส สาม อืม ครับ